ขณะนี้รถติดบักคักเลยแม่จ้า โดนคักโอ้ยเอาจังใดดี เอาจังใดกับน้องหญิงล่ะ น้องหญิงไปบ่เป็นล่ะค่ะ ฝ่าวออกในพ่อใหญ่ งงเลยทีนี้ เหตุทางเนี่ยมันก็เลยแบบโอ้ยอีหยังบ่ฮู้ งงค่ะ แล้วที่หอดสายอยู่ ไปค่ะเขารอของเจ้าของแล้ว เหตุทางดี ดี อีพ่ออีแม่เฮ็ดทาง ทำไมนะ อืม เขามาโบกรถมาให้เขามาทางนี้ไปเฮ็ดทางมันไปบ่ได้ เขาจะไปทางลาดปูนนะคะ เจ้ากับปูนบ่แม่นบ่ เออออกมาได้ละไข่แหน่นะแม่นะ ยังอยู่โคราชค่ะไม่ได้หอดโคราชนะคะ ยังอยู่ออกจากลำตะคองมานิดหนึ่ง ก็สิเข้าสีคิ้วค่ะแล้วก็เข้าสูงเนินค่ะ แล้วก็เข้าโคราชจ้ะ สีคิ้วแล้วไปกิโลฮอด มันนี้วันพุธ น้ำส้มไอ้น้ำส้มเพิ่มช็อต หวานปกติไหมคะเอ๊ะ งง ป้าหม่องกับว่าน้ำส้มเอสเปรสโซ่ส้ม มันไม่มีคำว่าหวานน้อยนะคะ เพราะส้มมันหวานอยู่แล้วค่ะ ไปค่ะไปค่ะกับจะหอดความหวังของเราใกล้ถึงแล้วจ้า แยกสีคิวแยกสีคิว เนี่ยสมัยก่อนอ่ะเห็นมึงเนี่ยดีใจมากเลยนะคะเพราะว่าอย่าง เป็นเส้นทางที่จะเข้าแยกรถติดแล้ว สมัยแต่ก่อนโอ้เห็นป้าป้ามึงเนี่ยตื่นเต้นยังคะ ป้าป้าสีคิว พออย่างรถมันติด พอออกจากที่ออกจากบางนีโปกซิเจอร์สะพานข้ามแยกไปทางบุรีรัมย์ไปทางโชคชัยอันนั้นเขาก็ บติดละก็แค่นี้ บ้านน้องยิงไปทางผุนค่ะไปทางบุรีรัมย์ค่ะไปทางนางรองนะ เอาเสียไปเรื่อยๆแล้วถนน วันนี้ก็คู่คานนะจังหน่อยเวลาปูนนะคะ ได้ละจ้าง นี่ค่ะโชคดีเป็นของเราแล้วจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่นครราชสีมานะคะ ออกซ้ายก็จะไปชัยภูมิน้ำ แล้วก็ไปบุรีรัมย์น้ำค่ะไปทางอุบลไปทางนี้ก็ได้ค่ะ อุบลสุรินทร์ศรีสะเกษเข้าซ้ายไปเลยจ้า มันก็สิมีสะพานกลับ ขึ้นมาใหม่แล้วเขาจะกลับโคราชนะคะวันนี้เขาไปเฮ็ดงานโคราชจ้ะ เขาโคราชจ้า อันนี้คือถนน มิตรภาพเหมือนเดิมนะคะกสิผ่านอำเภอสีคิ้วอำเภอสูงเนินกับอำเภอเมืองระยะทางนานอยู่นะ ประมาณหกสิบกิโลนี่แหละค่ะระยะทาง กว่าจะถึงโคราชอ่ะ มาเสด็จรถแล้วนะคะแม่ เดี๋ยวเจอกันนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะไปเจอกันที่โคราชนะคะไปแล้วค่ะ ไปค่ะ ยังอยู่นครราชสีมานะคะไปที่หอดใสนะคะ ผ่านอำเภอสีคริวมาสักครู่นี้ค่ะแล้วก็สีต่อไปอำเภอสูงเนินค่ะสูงเนินกับสีโคราชจ้า โคราชโคราชถนนกสีคลุกคลมคลุกขาแน่ค่ะรถบรรทุกบรรทุกลายค่ะ นี่นะคะฝั่งซ้ายมือไปอำเภอสูงเนินนะคะ อำเภอสูงเนินเดียวตรงนี้จ้า ไปเลิกเติบ ผ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน เรื่องเล่าเสาร์นี้ ว้าว บักม่วงน้องหญิงอยู่ใส่ลามอุ้ยบักม่วงสุกแล้วเหรอแม่ ยังไงวะ เป็นโรงงานค่ะ เมื่อไม่ของคอนโดนะคะ ถ้าถนนเส้นใหญ่ก็จะไม่มีไฟแดงนะคะ ก็จะเป็นสะพงสะพานกลับรถค่ะไฟแดงกับสัญญา ไฟแดงกับเสริมออกจากโคราชก็เสริมมีไฟแดงค่ะ ถนนมิตรภาพสิบมีไฟแดงนะคะ ไฟแดงแรกก็คือ แถวโคราชนี่แหละค่ะออกจากโต๊ะโคราช ก็จะมีไฟแดงนะคะ น่าจะเป็นสะพานกลับรถมาเลย มาจากสระบุรีค่ะ มันก็จะเป็นหอพักนะตรงนี้เนาะเลิศนะ เทศบาลตำบลหนองจิก วันที่สิบเอ็ดไปเลือกตั้งกันนะคะคนอยู่ในเขตเทศบาลนะคะ เทศบาลตำบล เทศบาลเมือง หยกสมบูรณ์ โกดังเหล็กสมบูรณ์ อันนี้คือทางด่วนที่ลงที่สองนะคะ ขามทะเลสอจ้า อุเสวงผิดอ่ะแล้วมันลงทางด่วนปุ๊บเสร็จวนมาทางนี้ นี่คือถนนวงแหวนนะคะ ของนครราชสีมาจ้ะ ไปค่ะก็จะฮอดแล้วค่ะ เก้าโมงแล้ว ฝั่งขวามือเป็นโรงพยาบาลเทพรัตน์นะคะ นครราชสีมาสร้างหลายหลาย สร้างบ่เศร้าเลย หยอดมันตึกตึกเทพรัตน์ ตอนแรกมีตึกเดียวอันนี้ไม่ต้องหลายตึกแล้ว อาคารสิรินธร สิรินธรสิรินสินนครเหรอ อืมเขาไม่เซเว่นข้างหน้าน้ำค่ะ เข้าเขตละเข้าเขตกันเข้าเกาไข่เขตเมื่อละค่ะ นี่นี่ก็สั่งหลาย การเดินทางต้องเผื่อเวลานะคะ ถ้าก่อสร้างเยอะการเดินทางเราต้องเผื่อเวลาสักนิดนึงนะคะ บ่เผื่อเวลานี้ อุ้ยเขาจะทำโรงเรียนเอกชนแน่ๆเลยตรงเนี้ย สังเกตโรงเรียนสารสาสน์หรือเปล่า คิดถึงบางโพ อยู่บางโพมันโก้จริงๆ ไปค่ะ เร่งค่ะ วัดใหม่บ้านดอนอยู่ฝั่งซ้ายมือ อันหนึ่งก็สิเป็นสะพานกลับรถอีกมองหนึ่งนะคะ หมู่บ้านศิวลี ใหญ่มาก วันนี้คิดว่าจะกินน้ำมันกี่แก้วเยอะมาก วันนี้เฮาไปพักที่โคราชนะคะวันนี้พักแรมอยู่โคราชค่ะมื้ออื่นสิเข้าบุรีรั จ้า เขาสุรินทร์แล้วก็หยุดนะคะแม่ กลับบ้านคิดฮอดคุณยายไปเฮ็ดไปหาคุณยายก่อน อาทิตย์จันทร์ค่ะ อยู่อาทิตย์จันทร์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งขวามือก็จะเป็นตลาดขายส่งนะคะ ตลาดเปิดใหม่ค่ะ เขาเอิ่นว่าตลาดขายผักผลไม้นะคะ เขาจะทำเป็น community mall ค่ะปะ community mall ตลาดเทิดไทยค่ะ เนี่ย ตลาดใหญ่ก็คือออกก็คือนอกเมืองแล้วนะ อันนี้คือตลาดเทิดไทยเสร็จก็จะเริ่มทยอยเข้าเมืองเป็นตลาดเซเว่นนะคะ เออแล้วเห็นเลิศแต่ละเนาะ เอาคอยดู ฝากติดตามผลงานค่ะ ตลาดผลไม้ตลาดตลาด ขออนุญาตตัดติดตามผลงานนะคะ วันนี้เกมพนันลายูนะแม่นะ เนี่ยโรงเรียนนี้ใหญ่มาก กับบิวรีไปทางขวามือเลยจ้ามันก็จะมีสะพานนะคะ อันนี้จะเป็นคอนโดคอนโดค่ะ อันนี้กะโรงเรียน ราชสีมาวิทยาลัยนะคะ อยู่ฝั่งขวามือ โรงเรียนชายล้วนสมัยก่อน ร้อยยี่สิบหกปีป้า โรงเรียนศรียุดล ร้อยยี่สิบหกปี เติบหนึ่ง แล้วก็ฝั่งขวามือก็สิไปเป็นตลาดเซเว่นนะคะ ตลาดเซเว่นค่ะ ถ่ายบรรยากาศ ให้เพื่อนๆดูค่ะ น้องหญิงเสียออกซ้ายนะคะ ไปหาลูกค้าค่ะสิบท่านเราจะมาจ้า ดิฉันกลับไปผิดไปถือนะคะ อ้ายโหลดนะโหลด ยูเทิร์นค่ะ ห้าสี่ยูเทิร์นไต่สะพานฝั่งนู้นเพื่อจะไปหาลูกค้าฝั่งเอ่อ ชลประทานค่ะ ชลประทานนะคะ อันนี้กะ เขาเมืองโคราชละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเซฟวันนะคะ ตรงนี้รถจะติดมาก เป็นศูนย์การค้าที่คนต้องเจอนะคะเซฟวันค่ะ ใหญ่ค่ะใหญ่แน่พออีเมจะบอกว่าศูนย์การค้าแล้วก็หลายตลาดนัดตลาดใหญ่แห้งมีรถรับส่งพออันนี้จะเป็นแมคโครนะคะแมคโครสองแมคโครสามหรือแมคโครสองวะจำไม่ได้ละแมคโครสามละแมคโครสามแมคโครหนึ่งอยู่กลางเมืองแมคโครสองอยู่แถวเอาทางไปโชคชัยแมคโครสามมาถึงแล้วแม่แมคโครสองตรงข้ามดูโฮมนะคะ หลังจากนั้นเราก็อันนี้เป็นทางแยกที่จะไปขอนแก่นเลี่ยงเมืองค่ะ แล้วก็ไปกบินทร์บุรีหรือไปโชคชัยฝั่งนี้นะคะถ้าก็สิยูเทิร์นอันนี้ปึงอ่ะปึงปึงใครจะมาปึงต้องเข้าเลนซ้ายสุดของฝั่งโน้นนะคะเข้าสิเขาไปทางปึงเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าลูกค้าเขาอยู่แถวนี้ค่ะก็สิไปยูเทิร์นกลับไต่สะพานค่ะก็เลยไม่ถ่ายบรรยากาศบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องที่เมือง <laughs> พ่อแม่พี่น้องเมืองเมืองโคราชค่ะผู้ใดบ่ได้มาเมืองโคราชกะนี่แหละเมืองโคราชอันนี้ก็จะเป็นอู่โชคชัยนะคะ ที่ดังที่สุดในประเทศไทยตอนนั้นเจ๊เกียวนะคะตอนนี้ก็ซบเซาธุรกิจมันเปลี่ยนไปค่ะ ธุรกิจต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆบ่ทันสมัยเขาบ่ทันสมัยก็ไปบกลาหลังยังไงธุรกิจนี่นี่รถบัสใช่ไหมรถบัสผิดรถบัสไม่คนไม่มีค่อยมีคนนั่งเขาก็เปลี่ยนเป็นรถตู้หรือจะเป็นมินิบัสขนาดเล็กนะคะน้องหญิงสลัดแต่สะพานมองนี่จ้ะอันนี้สะพานข้ามทางรถไฟนะคะเพื่อจะยูเทิร์นไปฝั่งพูดเพื่อจะไปหาลูกค้าฝั่งโน้นนะคะคิดแล้วมันปวดหัวเครสคิดแล้วมันปวดหัวคิสค่ะเรียบร้อยค่ะยูเทิร์นค่ะยูเทิร์นกลับมานะคะเดี๋ยวเราจะไปหาลูกค้ากันอันนี้สะพานยูเทิร์นนะคะสะพานสูงอยู่ค่ะรถทัวร์กับยูเทิร์นได้นะคะสะพานสูงไปค่ะไปเกือบว่าท่านแม่จ้าเกือบว่าท่านจ้าโอเคจากการบรรยากาศ เมืองโคราชในเมืองนะจ้าน้องหญิงสิขออนุญาตหยุดก่อนแค่นี้ค่ะ ขออนุญาตทำงานกันนะจ้า พอกันจ้า